สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มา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 วันนี้ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้ตำกุ้งสด กับ หัวผักกาดราแดนะคะ แล้วก็แครอท แล้วก็ อะไรนะกะหล่ำปีใช่ไหมคะ นึกนานนิดนึงนะคะ สมองยังไม่ตื่น สมองยังไม่หายเลยนะคะ วันนี้ก็มากินแซ่บๆด้วยกันกับเส้นขนมจีนข้าวปุ้นของเรานะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ขอสวัสดีจังอย่างทางการนะคะ <laughs> อีกรอบสวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่อง ชอบกินแซ่บนะคะ วันนี้มาเจอกันกับชอบกินแซ่บก็กินแบบที่มีเหมือนเดิมๆจ้า หาได้ในต่างแดนนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า นัวๆ หอมๆ แล้วนี้ก็ได้น้ำปลาร้าแบบใส่ปูดองปูเค็ม มาด้วยปูดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นน้ำได้แต่กลิ่นไอปูนาบ้านเรานะคะ แล้วหอมชื่นใจนะคะ คิดถึงบ้านด้วยนะคะ ยังไงวันนี้มากินด้วยกันจ้านะคะ อ้อยก็กินแบบที่มีนะคะ เราก็ตำแบบที่มียิ่งช่วงนี้ด้วยนะคะ ขับรถไปไหนมาไหนไม่ค่อยไหว ไม่ค่อยสบายด้วย น้ำมันก็แพงด้วย หิมะก็ตกถนนก็ลื่นทางอื่นนะคะ ทางบ้านอ้อยเนี่ยที่อยู่มันไม่มีหิมะแต่ถนนมันเกาะเป็นน้ำแข็งอันตรายมากๆเลยนะคะ มาจ้ะมาจ้ะ กุ้ง กุ้งสดๆนะคะเอา ตำลงไปในน้ำปลาร้าบีบมะนาวแล้วก็น้ำมะขามเปียกมันก็จะออก แดงๆน้ำมะขามเปียกน้ำส้มนิดนึงมะนาวนิดนึง แล้วเนื้อกุ้งสดๆมันหวาน น้ำปลาร้านัวๆ อร่อยจริงๆ เอาขนมจีนลงไปชุบ น้ำปลาร้าหน่อย นี่ก็หัวระแดสับๆ ตำๆอร่อยอยู่นะคะ หัวระแดตำ ตอนนี้ผักก็แพงด้วย แพงก็ต้องกินของที่เราหากินได้นะคะ น้องผมนี่ก็เข้า ปลาร้าแดงทั้งนั้นเลย อร่อย กุ้งเนื้อหวานหวาน มันเผ็ดแล้วก็ มันเผ็ดแต่ว่ามัน อร่อยถูกใจ ให้ขนมจีนมัน ซับน้ำซาว ปลาร้า อร่อยเผ็ด หมดแล้วจ้ะ โอ้ยแซ่บอร่อยมากๆ ตำกุ้งสดน้ำปลาร้า โอ้ยอร่อยสุดๆลูกระแดตำนะคะใส่กับแครอทแล้วก็กะหล่ำปี อ๋อ น้ำปลาร้าแล้วก็ขี้ปูนะคะหอมปลาร้าอร่อยสุดๆนะคะยังไงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะฝากช่องชอบกินแซ่บไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย